สวัสดีครับ ดูนี้นะครับ เป็นเรื่อง ทรงกระบอกนะครับก็บอกว่ากระป๋องทรงกระบอกมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้ แล้วก็ลึก แล้วบอกว่าลึกนั้นก็คือบอกความสูงนั่นเองครับ ความสูง ลึก 10 เซนติเมตรนะครับ บอกเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือบอกรัศมีนั่นเอง ครึ่งหนึ่งก็คือรัศมีนะครับ ถ้าบอกเส้นผ่าศูนย์กลางอันนี้ 14 ก็แปลว่ารัศมี r ก็คือ 7 นะครับเซนติเมตร ลองวาดรูปดูนะครับ วาดรูปปึ๊บ ทรงกระบอกปึ๊บแบบนี้นะครับ ตรงนี้ยาว 14 เพราะฉะนั้น รัศมีก็คือ 7 นะครับ ครึ่งหนึ่ง 7 ลึก 10 เซนติเมตรก็คือตรงนี้นะครับ 10 เซนติเมตร จะหาพื้นที่ผิวข้างนะครับ การหาพื้นที่ผิวข้างก็คือการหาเส้นรอบวงมาคูณด้วยความสูงนะครับ เส้นรอบวงของวงกลม ลองเขียนสูตรนะครับ พื้นที่ ผิวข้าง ของทรงกระบอก ครับ เท่ากับ เส้นรอบวง คูณกับความสูงนะครับ เส้นรอบวงของวงกลมก็คือ2พาย คูณ r นะครับ แล้วก็คูณกับความสูงของทรงกระบอกก็คือในที่นี้ก็คือ 10 นะครับ กำหนดให้พายเป็น 22 ส่วน 7 นะครับ เพราะฉะนั้น 2 ก็คูณกับ 22 ส่วน 7 ในที่นี้รัศมีก็คือ 7 นะครับ แล้วก็คูณกับ 10 ก็ตัดตัวเลขได้นะครับ หารกัน 7 1 7 7 1 7 นะครับ2คูณ10 22คูณ10 ก็เป็น 210 คูณ 2 ก็เป็น 440 นะครับ หน่วยก็เป็นตารางเซนติเมตร ตรสมหรือ cm square นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบขอไข่แบบนี้นะครับ ที่สำคัญคือจำวิธีคิดให้ได้นะครับว่าพื้นที่ผิวข้างได้มาจากเส้นรอบวงคูณความสูงนะครับ เส้นรอบวงนี้ คูณกับความสูงแบบนี้ ส่วนถ้าปริมาตรก็ พื้นที่ คูณความสูงนะครับ จำสลับกันนะครับ สวัสดีครับ